สวัสดีค่ะนี่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านกกอกนะคะ อยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะนี่
แล้วก็มาถึงกกอกแล้ว
นักข่าวช่อง7นะคะ ช่อง31นะคะ ช่องวันหรือเปล่านี่ ก็กำลังทำข่าวอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะหนู ก็ทางนี้ก็มีค่ะ มีหลายทางนะคะ
สูงไหมล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นแบบนี้
ไอ้มาเหรอ
นี่นะคะ
ไอ้มา
ก็มีคนก็เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้ของเราก็เยอะมากๆเลย
ด้วยเพราะว่า นักข่าวด้วยนะคะนักข่าวของเราทุกช่องนะคะ ช่องใหญ่ๆมาเลยนะคะ
นี่ค่ะ รถก็ผ่านไปผ่านมาคนก็เพ่นพ่านนะคะ แต่ละวันเนาะ วันนี้ค่ะไม่ใช่แต่ละวันเฉพาะวันนี้
วันนี้คนเยอะ
นี่ค่ะ เสืออยู่นี่นะไม่ได้ไปสภนะ
วันนี้คนเยอะมาก
ไอ้มาแล้ว
เสือไม่ไป
ไม่ได้ไปเลย เสือไม่ได้ไป
เสือเกาะติดอยู่นี่นะ
นะ ก็ติดอยู่ที่บ้านลุงพล นี่ค่ะยูทูบเบอร์ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ
แล้วก็เกาะติดสถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านของ
นักข่าวก็มาทำไอ้ข่าวนะคะหนุนตากแดดค่ะเปี้ยงเปี้ยงค่ะคุณ กรุงเทพพุ่นละเนาะ แม่ไม่ได้เอามาได้ลูกแม่ฟ้าเอาของมา นี่นะคะดูสิคะนี่
โอ้ยมืดจังเลยเสือ
กัปตันท้องท้องนะบอกกัปตันอัน <laughs> ตรงตามลงเศร้าแล้วนี่
โอ้ยแม่ มาจังใดอันไปน้ำพี่รัชนีตั้งแต่เช้า
ไปน้ำขาวแล้วมันมีรถมาเนาะ
เออบ่แม่นบ่มีรถมามีอยู่แต่ที่นี่นะอันพี่รัชนีว่าสิอันมาเก็บของแล้วสิไปอ่ะขึ้นเครื่องเดี๋ยวไปมาก็เลยเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนแปลง
บ่
โอนไปให้พี่น้องเพิ่นประกันหายอยู่แต่คุณนะพี่รัชนีแล้วก็พี่น้อง
ใส่ตอนนี้
ออก ปทุมธานีแล้ว
ฮะ มาแล้ว
ส่งลงปทุม
ไป
ฝากอะไรไม่ได้
ปทุมธานีเหรอ
ไปตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละพี่อ๋อ
จ้ะ ไปที่เกิดนั่นแหละไปตรงที่
ตอนที่เกิด
โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
พี่อ๋อ
เหตุ
มันยาว
เพราะว่าพี่อ๋อไปทำ เขาหาพี่อ๋ออยู่ที่โน่น
นักข่าวเขาทำข่าวกันนะคะ แล้วยูทูบเบอร์ทุกช่องก็ไลฟ์กันอยู่ค่ะ
เจ้าบาทแม่ ใช่แล้วเหรอ
ได้เลย
เจ้าบาท ร้อยเหรอ
มันเซาทายเนี่ยเหรอบ่ลุง แป๊บซี่ใส่เกลือก็บ่กิน
แล้วคำรับเรากิน
ตอนนี้ร้อน
ไทย
เข่าเนาะ
มากนะฮะ
3-4 เทื่อ
เข่ากินแล้วบอกกินเข่าน้ำเน
วันนี้พี่เสือไลฟ์สดสองเครื่องนะฮะเดี๋ยวเครื่องที่เป็นปกไอซ์สารวัตรพี่เสือจะลงไลฟ์ต่อนะเนื่องจากแบตหมดนะครับทุกท่านนะ
นี่นะคะ
มันดับไปแล้วเสือ
น่าจะดับแล้วครับ
ใครก็ทำข่าวนะคะ
<laughs> แม่ก็ถือไว้เฉย
ยูทูบเบอร์ก็หาข่าวเช่นกันนะ
โอ้ยายนี่ ลูกสิ้นเจ้ามิเจ้าบาท ยายเดี๋ยวกาแฟมาตั้ง
เอ้า
ลูกสิ้นเจ้ามิเจ้าบาท
เออมีอยู่
เอามาให้เรากินก่อนแน่
แล้วต้องนับไหมพ่อ
เอา
ต้องนับไหม
สิเมากับย่างนี้เหมือนเนาะ
คือพวกกินสักข้าวต้มนะลุงจิมมี่
ยาย
ทำไมไม่กินข้าวต้มนั่น
ยาย เอาหมดหม้อนะ300
ไม่กินอะไรเลยมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ตอนนี้มีข้าวจาก FC นะ แม่นกจะเลี้ยง ข้าวเหนียวส้มตำนะสั่งแม่ผู้ใหญ่ไว้แล้วช่วงบ่ายๆ แล้วก็ช่วงเช้านั่นข้าวกล่องผมซื้อไป10 กล่องก็ เพื่อนก็ออกให้อีกแล้ว ตอนแรกก็เป็นเงินผมอะไร เพราะว่า ช่วยเหลือโอ้ย งามนี่เนาะ
เอาไปญาติกันกินอยู่สะพ่อนั่นบ่
ได้ญาติใช่ปะ ก็มันมีแค่นั้นตังผมก็มีแค่นั้น ญาติอยู่บ่ ไปญาติอยู่บ่
บ่ได้กินดอกมันพอมาพ่อกัน <laughs> ค่ะ
บ่ได้ญาติแล้วก็บ่ได้กิน บ่พอกันบ่ดิมีแค่ เนาะได้เห็นจากไหนเนาะของหน่อย
เอาเป็นหยังดอกมากินข้าวที่บ้านล่ะ
ของหน่อยจนใจจะสิแบ่งเด้อก็ได้ซ้ำนั่นแหละซอยย่ำนั่นแหละน้ำสองโหล
ใช่ก็ให้พี่โอก็ใครเนาะ
ให้ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกอยู่เนาะว่าของผมเนาะ
จ้า โอ้นักข่าวก็หุ่นข่าวตากแดดเปรี้ยงๆอยู่เลย เพื่อที่จะทำข่าวนะคะแต่ละคนเนาะ ครบเซตเลยค่ะนี่ ยูทูบเบอร์ทุกช่อง บางช่องนะคะบางคนบางช่องก็อยู่ที่สภ.กกตูมค่ะ
แล้วนายก็แดดมากจากผมไม่หมดรู้
รถยางมานี่ คือของเต็มรถแท้ นี่อย่างเนาะค่ะ คือเป็นลังๆแท้
ป้ายทะเบียนกรุงเทพ
อะไร เรียกแล้ว
โทษโพสคันนี้
เนาะ วีออส
เครื่องเลย
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็คนก็เยอะค่ะ
นี่วีออสนี่เด้ โกโกไล คุณถามหาเราอยู่นี่
โกโกไลท์วีออสอยู่นี่
ย่างน้ำหากันแต่แม่น
นี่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 
น้ำหากันดอก YouTube น้ำหา YouTube นี่ มันหลายพวก
<laughs> หากันจนว่าเจอบ่ หลายเกินไปเนาะค่ะเนาะ <laughs>
จนจำชื่อซ่องมาได้แล้ว
จักมันหลายเสียดายไปพุ่นกันย่อๆอยู่ ไปสพกกตูมก็หลายเสียดาย
เอาลูกไส้หัวตากแดดเอา
โอ้จะมันเร็วเนาะโจเอ้ยฮีหยังนะ
ตากแดดแม่แม่เลย
หาหัวปลาของเธอ ลืมไว้บ้านว่าอยู่ในตรงไหน
อยู่ที่จอ
นี่นะคะ
หัวเสียบ
ควรจะ
หัวเสียบ
โอ้ยคุณเอาซื้อถุงเนาะ
เจ้าไม่ให้ข่อยเป็นหยัง เจ้ามีจักบาทข่อยบอกว่าข่อยสิเหมาให้เขากินเบิด
ใกล้กำลังดัง
โอ้เอาแม่
กำลังดังไฟ
รายเงินไว้เด้อประมาณ200เด้อ จะเกินนะแล้วแม่
คุณค่ะ นี่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็
ล่าเลย
ตามนี้เลยค่ะยูทูบเบอร์แล้วก็นักข่าวก็จะอยู่ประมาณหน้าบ้านลุงพลนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ